เฮ้ยแต่มีความแม้ว่าจุ๊บแจงโดนฆ่าโอปป้าก็เลยตายโดยที่ไม่มีใครฆ่า
อาจจะเปล่าวะ
เฮ้ยเป็นไปได้ว่ะลืมนึกเรื่องนี้เลยว่ะ
เอ้ย
ลืมนึกไปเลยเพราะว่าคนที่หนูเจอ
ฆาตกรตัวจริงอาจจะตายไปแล้ว
หนูจะไม่กดอะไรทั้งนั้น หนูเป็นผู้บริสุทธิ์
อ่ะรอบนี้เราเป็น crewmate เฉยๆครับท่านผู้ชม เดินแบบเนียบๆชิวๆไม่ต้องรีบร้อนอะไร ไม่ต้องอยู่กับใคร นะครับ เราไปทำให้เขาสงสัยป่าวะเมื่อกี้ว่าแบบเฮ้ยเราเป็นคู่รักกันป่าวะอะไรประมาณนี้ มันก็เกินไป ปิ้ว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  เอ้ย quest บนกันดีกว่า Download Let's download โอเคครับผม ต่อไปที่แอดมิน มุ่งหน้าไปที่แอดมิน เฮ้ยพี่ใจมาทำอะไรตรงนี้ครับ อย่าฆ่าผมนะเขาเนียนนะวะเฮ้ยกูโดนฆ่าแน่เลยวะ เฮ้ยไม่อยากอยู่1 ต่อ 1เลยเฮ้ยพี่ชายมาทำอะไรตรงนี้อะ พี่ชายมาทำอะไรตรงนี้ เฮ้ยเรามี quest รีบทำ quest ที่แอดมินให้เสร็จดีกว่า โอ้ สวย nice ต่อไปที่ชิวนะครับ ชิว ไปที่ชิวด้านล่างนี่ไม่มีใครเฮ้ย เดี๋ยวทำ quest ตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปกด reactor ก็ได้ เฮ้ยเจอศพ
เฮ้ย
ผมเจอศพ
เจอที่ไหนล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่บอก
ใครฆ่าพี่กิต
ใครอยู่ไหนกันบ้าง
ผมสแกนตัวอยู่
ไฟ
ผมกำลังเปิดอะไรนะกดรหัส O2 ห้องล่าง
อยู่ canteen กำลังจะไปแก้กำลังจะไป O2 อ่ะอีกอันหนึ่ง
กดปุ่มห้องล่างนี่คือแอดมินเหรอ
ใช่ห้องแอดมินครับ
เมื่อกี้เพิ่งเดินออกมาจากห้องรูดบัตรแล้วก็กำลังวิ่งกลับเข้าไป
ผมเชื่อว่าพี่แจงไม่น่าเป็น
ผมถ้าจะกดเลย
ถ้าพี่ไม้
ครับคุณเป็นคู่รักกันหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่พี่แจงไม่ได้อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุพี่ไม้กดปุ่มอยู่ก็ไม่น่าใกล้อยู่ที่เกิดเหตุมีโอป้าทาชิชาโมคุงพี่ป๊อปน่าสงสัยเพราะว่าไอ้ตรงที่เจอมันเชื่อมกับ canteen ผมเจอตรงหน้ายิงห้องปิ้วๆอะครับ
เอา
แถวห้องปิ้วๆอะ
อย่างนั้นพี่มุดท่อไปที่อื่นไม่ดีกว่าหรอ
เอาพี่อาจจะไม่อยากมุดท่อไง
หนึ่งศพอยู่ตรงไหน
ศพอยู่ตรงระหว่างห้องปิ้วๆกับห้องไอ้ห้องควบคุมอะหน้ายาน
แป๊บนึงตรง canteen นะ
ขวา
ใช่ไงมันเชื่อมกันไงพี่
มันเชื่อมกันยังไงแสดงว่าพี่กำลังจะเดินมา พี่กำลังจะเดินมาแก้
ห้องไม่ปิ้วกับห้องควบคุมมันก็กำลังจะเดินไปแก้ข้างบนไม่ใช่เหรอไอ้รหัสข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ตอนแรกผมกำลังจะไปกดปุ่มกดแก้แต่ว่าผมเจอศพ
ดีกว่าเขาเป็นคนดูกล้องวงจรปิดตลอดผมแอบดูเขาอยู่
เฮ้ย
คุณเห็นอะไรบ้าง
คุณแอบรักเขาใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้พาราชีคุณเป็นคู่รักกันหรือเปล่า
ขอบคุณที่ถาม เราไม่ใช่คู่รักกันเรายังโสดแต่
คุณเห็นใครบ้างไหม
เราขอโทษไม่เห็นใครเลยอ่ะ
โอ้โหเอ้ย
โหวตมันเลยดีกว่า
เอ้ยไม่ใช่คือหนูเห็นแค่ว่าพี่ไม้อ่ะเข้าไปไม่เห็นพี่แจงอ่ะเข้าไปในห้องแอดมินแล้วก็เห็นคนนึงกำลังลงมาแต่ว่าจำไม่ได้ว่าใครอ่ะ
skip ก่อนแล้วกันนะ skip ก่อนแล้วกัน
หนูไม่ได้ทำนะ
อุ้ย
อันนี้คือความหมั่นไส้ส่วนตัว
ว่า
แล้วใครเขาโหวตกูวะเนี่ย
คุณดูกล้องคุณไม่ดูดีๆไม่งั้นก็รู้แล้วฆาตกรเป็นใคร
เพิ่งมาดูเอง
เอาละครับโอ้โหยากว่ะคือแบบผมมัวแต่ทำ quest แล้วแบบเจอแต่ศพอ่ะโอ้โหถามจริงจานผมไม่กล้าเข้าหรอกอย่างเงี้ยรอคนมาก่อนแล้วกันนะโอเคพี่ป๊อปเชื่อพี่ป๊อปเป็นวะพี่ป๊อปก็น่าสงสัยนะพูดถึงอะโอเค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 รอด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 ต่อไปห้องไฟครับ quest ห้องไฟโอเครู้เรื่องไข่วะไข่เขาฆ่ากันวะเนี่ยป้าบป้าบป้าบต่อไปโอ้โห quest แม่งโผล่ขึ้นมาบานเบอร์โอเคห้อง weapon อะ cafeteria cafeteria เราไป weapon กันนะครับ weapon ทำไรอ่ะอ๋อนึกว่ายิงปิ้วปิ้วถ้ายิงปิ้วปิ้วนี่ผมยังไม่ทำนะเอ้ยไฟดับไม่ไฟดับไฟดับผมรออยู่ตรงท่อก่อนอุ้ย
เหรอ
มีใครอยู่ในห้องไฟมั้ง
โอ้โห
ตอมใจ
เมื่อกี้ยังเห็นโอปาทาชิอยู่หลัดๆอยู่เลย
มีใครอยู่ในห้องไฟมั้งคะ
ผมไม่ได้อยู่ครับ
ห้องพยาบาล
หนูรู้แล้วว่าใครทำ
เห็น xcrosz อยู่ในห้องไฟเห็นพี่ไม้อยู่ในห้องไฟ
พี่แป้งโกหกพี่แป้งโกหก
พี่ไม่ได้โกหกเอ้า
ทำไมอ่ะทำไม
เพราะว่าหนูอ่ะวิ่งมากับพี่โอป้าทัชชี่ใช่ไหมแล้วหนูอ่ะฉีกไปเติมน้ำมันแล้วหนูทิ้งโอป้าทัชชี่ไว้กับเจ๊แป้ง
ไม่ปางฟังเจ๊ก่อนทุกคนอย่าโหวตมั่วซั่วด้วยนะใจเย็นๆแป้งเมื่อกี้เดินมากับโอป้าทัชชี่จริงแล้วคราวนี้แป้งเดินมากับโอป้าทัชชี่เพราะว่าโอป้าทัชชี่เดินมาข้างหลังตอนแล้วเราจะไปแก้ sabotage พอเสร็จปุ๊บมีพี่ไม้กับอีคิวเดินตามมาแป้งก็เลยอ๋อเนี่ยมีทั้งหมด4คนแป้งก็กลัวว่าเดี๋ยวจะโดนฆ่าก็เลยทิ้งโอป้าทัชชี่ไว้แล้วแป้งก็เดินเข้าไปในห้องไฟนิดนึงเห็นพี่ไม้กับอีคิวกำลังแก้ไฟอยู่แป้งเดินลงมาแล้วออกไปเลย
พี่แป้ง
รู้อะไร
ผมอยู่ weapon ผมไม่ได้อยู่ห้องไฟ
เฮ้ยอีคิวอยู่ห้องไฟจริงๆดูในคลิปได้เลย
ผมอยู่ weapon
ผมเดินไปห้องพยาบาลนะ
เจ๊แป้งโอป้าทัชชี่ตายตรงที่ที่หนูทิ้งเอาไว้กับเจ้เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ได้ตามยังต่อสายไฟอยู่หน้ายานอยู่เลยปางเจ๊ว่าปางเป็นแล้วแหละถ้าปางมั่นใจขนาดนี้เจ๊ไม่ได้อยู่กับโอป้าทัชชี่เลยไม่ทุกคนมันจะนัวหนู
นัว
ไม่มีใครสนใจศพผมเลย
พี่แจงตายที่ไหนวะ
ไม่จริง
ไม่กลิ่น
เอ้ยแต่มีความเป็นไปได้ไหมว่าจุ๊บแจงโดนฆ่าโอปป้าก็เลยตายโดยที่ไม่มีใครฆ่า
อาจจะเปล่าวะ
เฮ้ยเป็นไปได้ว่ะลืมนึกเรื่องนี้เลยว่ะ
เอ้ย
ลืมนึกไปเลย
แย่แล้ว
ฆาตกรตัวจริงอาจจะตายไปแล้ว
หนูจะไม่กดอะไรทั้งนั้น หนูเป็นผู้บริสุทธิ์
โอ้ ฆาตกรเลยนะ
ก็จริงกับผมอยู่ weapon นะผมไม่ได้อยู่ห้อง
จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
จริงๆอ่ะ
อุ้ยไม่ใช่ด้วยสัส ชิบหายแล้ว แต่พี่แป้งมั่วผมอยู่ weapon จริงๆ เฮ้ยนี่คืออะไร ฉันต้องทำอ๋อ ที่แล้วฆาตกรอีกคนหนึ่งเป็นใครวะ ฆาตกรอีกคนหนึ่งเป็นใครวะ เอ้ย ผมไปรวมกับคนอื่นก่อนเฮ้ยจับประคงอ่ะ อ่ะได้อ่ะ เอ้ยก็จะฆ่ากูฆ่ากู เอ้ยดักหมูเหรอไม่ตามหรอก รู้ กูโดนฆ่าชิบหายตอนนี้ โอ้โห เอ้า
อุ้ยกูกลัว
เจอที่ห้อง O2 เต็มๆเลย
O2 คือห้องที่สแกนมือเหรอ
ไม่ใช่ไอห้องออกซิเจนที่ทิ้งขยะ ตรงข้างล่าง weapon อ่ะ
อ๋อ
คุณ self-report หรือเปล่า
ผม self-report เพื่อ
มันมีความเป็นไปได้ว่าพี่จะ self-report เพราะว่าผมเห็นพี่แชมป์แล้วผมกล้าๆกลัวๆอยู่ไม่กล้าเดินตามไประหว่างที่ ผมเห็นอะคือเห็นพี่ป๊อปเดินมาจากห้องไฟแล้วออกไปทางขวาเพราะงั้นอะถ้าศพมันอยู่ตรงนั้นอะพี่ป๊อปอะแหละอยู่ใกล้ที่สุดแล้ว
พี่ไม้อยู่ไหน
ไอ้นะผมกำลังอยู่แถวๆห้องพยาบาลครับ เพราะผมต้องไปเอาปั๊มยาน้ำจุ๊บๆอะ
เดี๋ยวนะไอ้มุก self-report เนี่ยช่วยออกไปจากหัวทุกคนก่อน <laughs> ศพบอกว่า self-report พอไม่ self-report ไอ้พอไม่ report ก็หาว่าเป็นฆาตกรคุณยังไงของคุณ
บ๊อบโดน self-report หลายรอบนะ
เดี๋ยวก่อนดิ
ไม่แต่จะบอกว่าหลังผมแก้ไฟเสร็จแล้วผมเห็นไม้วิ่งไปทางซ้ายบนทางที่คิวก่อนที่ผมจะเจอคิวทางนั้น
ผมว่าชัดแล้วแหละผมว่าอย่างที่พี่แชมป์ว่า
ใช่
ปะ
เนี่ย
ไม่ชอบยากว่ะ ยากจังเลยอ่ะ
โอ้โห บอกเลยนะพวกคุณตายแน่ พวกคุณตายแน่
ทำไมครับ
เออ
เย้ เฮ้ย
เย้
เย้
โอ้
โอ้ โหไอ้
จวบนะ
ปางมีเรื่องอะไรจะพูดปะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาจริงไหมผมรู้ว่าตาไม้กับชาโม่เป็นเพราะเขายืนพิมพ์คุยกันอยู่ตรงห้องคาเฟ่เทเรีย
ก็คือ
ยืนคุยพิมพ์
ผมเห็น ตะกิดยืนดูอยู่นะเว้ยแต่โชคดีที่ป๊อปแม่งฆ่าตะกิดไป
ใช่
ใช่เขายืนพิมพ์คุยกันเลยผมก็ยืนแอบดูคุยกัน
ปวด หัวมากคือหนูปวดหัวตั้งแต่ไอ้ปางโบยหนู แล้วทุกคนก็หูเบา
สรุปผมชนะปะวะ
ไม่ชนะ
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 พี่
แต่คิว
ชนะ
ฮะ
ศพสุวนีเนี่ยไอ้ล่าสุดเนี่ยพี่ไม่ได้ฆ่าพี่ไม้เป็นคนฆ่า
อ๋อ
แต่เมื่อกี้แป้งเห็นพี่คิว warp เว้ยแล้ว warp เข้าไปในห้องไฟ
คือแบบด้วยความที่ผมเห็นทุกคนสงสัยป๊อปแล้วผมก็เลยตามนั้นแหละป๊อปไปเถอะ
อ่ะ
โอ้โห ผมรู้เลยว่า
โอ้โห
แน่ๆเลย